ฮีโร่ใหม่ HOK ซือช่าน้องช่า ตัวละครที่ใช้ซินเนเทียนั้นเป็นหนูลองยา ยาแรงอยู่แหละทำให้ซินนั้นโดนด่าไว้นานพอสมควรกว่าจะเข้าที่เข้าทาง แต่ไม่ใช่กับซือช่า เขาบอกเลยว่านี่มันซินเนเทียรุ่นอัปเกรด ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม RoV ในราคาที่ถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อัปเกรดในที่นี้คืออะไรที่รู้สึกว่าบ่นๆในซินเนเทียนี่คือจะไม่มีปัญหากับซือชานะ เป็นตัวละครที่ชัดเจนนะว่าใช้ซินเนเทียเป็นหนูลองยา เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรที่ต่างกันบ้างระหว่างซินเนเทียกับซือชา เอาแหละซือชาทำอะไรได้บ้าง ซือชาเป็นตัวละครที่เล่นกับ stack stack ซือชามีสามขั้นและแต่ละขั้นนั้นจะส่งผลต่อท่าหนึ่งและท่าสอง โดยเริ่มแรกเราจะมี stack หนึ่งขั้น ท่าหนึ่งใน stack ขั้นที่หนึ่งก็จะเป็นการพุ่งไป งัดหน้าศัตรู ท่านี้สามารถจะใช้เคลื่อนที่หรือว่างัดศัตรูที่กำลังหนี ถ้าศัตรูอยู่ใกล้กันก็สามารถจะยกหมู่ได้ หรือถ้าใครอยากเกียร์จะงัดศัตรูไปใส่หน้าเพื่อนก็ได้นะ ระยะมันไกลอยู่ ส่วนท่าสอง stack ขั้นที่หนึ่งก็จะเป็นการจิ้มศัตรู ศัตรูจะโดนผลักเล็กน้อย ท่านี้ไม่ได้มีอะไรมากหรอก มาดู stack ขั้นที่สองกัน การจะอัปเกรด stack นั้นต้องทำการโจมตีปกติ ให้ stack เปลี่ยนสี ถ้า stack เปลี่ยนเป็นสีส้มนั่นจะเป็นอีกขั้นหนึ่ง โดย stack ขั้นสองก็จะเปลี่ยนท่าหนึ่งกับสอง ท่าหนึ่งก็จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้า แต่จะไม่ได้ผลักศัตรูไกลเหมือนกับขั้นที่หนึ่ง ใช้หนีหรือเข้าหาศัตรูก็ได้ ส่วนท่าสอง stack ขั้นที่สองนั้น ก็จะเป็นการตวัด เหมือนท่าตวัดซินเทียแหละ แต่ว่าเป็นตวัดที่ไกลกว่ามากเลยแหละ กว้างกว่าด้วย อืม ส่วน stack ขั้นที่สามนั้น เตือนตรงนี้มันจะไม่ได้อยู่ถาวร เหมือนระยะตีใกล้ๆของซินเทีย ถ้ามันขั้นสามปุ๊บต้องรีบใช้ มันไม่เหมือนขั้นหนึ่งกับสองที่สามารถจะเลี้ยง stack ไว้ได้ ขั้นที่สามไม่แหละเหมือนซิน คุ้นๆไหมท่าหม่งแล้วก็ขัง อืม วงขังจะกว้างกว่าซิน แต่ว่ามันก็ขังได้แค่ตัวเดียวอะนะ ท่าสองขั้นสามก็จะเหมือนซิน ก็จะเป็นการปากระสุนไปเนาะ แต่ซือชาจะมีความพิเศษกว่าคือมีความเสียหายจริงแถม มาดูที่ ulti กัน ซือชานั้นจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวเองแล้วค่อยๆช้าลง ถ้าอยากใช้ท่านี้ให้คุ้มก็ต้องกด ulti ไปแล้วก็ตีไปด้วย ไม่ใช่แค่ลอยอย่างเดียวนะ ดาบมันไม่ตีให้ ต้องโจมตีปกติควบคู่ไป เพื่อที่จะทำให้ซือชานั้นเข้าสู่สถานะตีไกล ตรงนี้จะต่างกับซิน คือซินกดแล้วเข้าทันที แต่ซือชาต้องตี ไม่อย่างนั้นจะไม่เข้าสถานะ แล้วนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของซือชา บางคนอาจจะน้อยใจที่ทำไมรู้สึกว่าซือชามีลูกเล่นเยอะกว่าซิน ต้องเข้าใจด้วยว่าซือชาไม่มีล่องหน ก็เลยต้องเพิ่มลูกเล่นให้ซือชานะ ไม่งั้นมันน่าจะเล่นลำบาก เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ โดยจะขอเล่นเป็นตำแหน่งป่าแล้วกันเนาะ offlane นี่คือก็เห็นมาป่าปลายแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะรอดมาเกิดช้ากัน yes ได้เล่นสักทีเว้ยก็จะกดได้พี่จีนแม่งมือไวกันชะมัด ฝั่งนู้นเป็นซือชา off ก็เห็นมาหลายเกมอยู่แหละแต่ไม่ค่อยจะรอดกัน อารมณ์เหมือนซินเนเทียเนาะอ่ะสวัสดีจ้าซือชาจ๋าดีนะฉันคือตัวจริง นี่นะนี่แน่ตอนกด ulti ซือชามันจะแว้นไปช่วงหนึ่งถ้ารู้สึกว่าไล่ไม่ทันก็กด ulti แว้นไปได้นะด้านบนมีประเด็นต้องงัดหน้ามันและโอ้โหหยวนมันหัวชิงช้าแล้วพอดีไม่เป็นไรแทงหน้าแล้วก็ลำตัดลำเตอร์ใส่ยอนโอ้โหมันจะเก็บเฮเลนกูไปได้เนาะเห็นเขาเล่นกันออกรองเท้าตีไวก่อนแล้วค่อย late game ค่อยเปลี่ยนเป็นรองเท้าต้านสถานะ เอ็ม ซี แท้งเดือดชิบหายงัดหน้าแตกหมดงัดทั้งงัดทั้งงัดโดดทุ่มนั่นแหละหวัดดีจ้ะ จาต้าจ๋าเมื่อกี้นึกชื่อไม่ออกน้องหวานเอ๋อพอมาดูทีมมาแล้วโอ้โหซีซีหนาปักอยู่นะ เอ็ม ซี แท้งน่าจะหนาเกินไปสำหรับซื้อชาในการเจาะนะหวัดดีจ้ะตีตีตี เอ็ม ซี แท้งงัดงัดอืมก็เพราะ เอ็ม ซี แท้งมันเถื่อนอย่างนี้ไงฉันเลยไม่มั่นใจว่า เอ็ม ซี support มาเนี่ยจะมีที่ยืนไหมตี Dark Slayer คนเดียวเหงาจังเลย เอ็ม ซี แท้งแม่งเถื่อนจังวะ วุ่นวายแท้เนาะ support ฉันเลือดน่ารักน่ารักและฟิวเดอะซันก็บ้าแล้วแล้วมันลาวิวเรานี่แน่เอ๊ะแปลกๆแฮะทำไมฉันไล่ support นี่แน่ต้องไล่ carry สิเอ๊ะไม่ค่อยเล่นป่าเท่าไหร่อ้าวสวัสดีจ้ะตัวฉันอีกคนนึงนี่ มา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 ถ้าหัวหม่งแล้วฟันจะได้ไหมไหนดูสิ cooldown มาแล้วก็ฟันตะวัดอี นิดนึงเหลือไปทำไมวะนั่นแต่รู้สึกว่าญาติเริ่มเยอะแฮะแต่ใครเข้าไปนัวตรงนั้นอ้าวแล้ว เธอกลับมาทำไมอะฮะงงฉันงงคือมันโดนใครดักไว้อยู่ว่าแต่ใครเข้าไปนัวตอนนั้นอ้าว เฮเลนเปน่าสวัสดีจ้ะ เอ็ม ซี แท้งโดดเป็นจิงโจ้เลยวะและหยวนกับยอนนี่ก็มุมเดิมมุมอร่อยเลยนะแล้วฉันจะต้องอียอนฟิกเหรอฟิกเหรอและกูเอาหยวนอีกแล้วโทษทีอุ๊ยเมื่อกี้ฉันหัวหม่งยอนใส่เปน่าปะวะเฮ้เขาคงไม่โกรธฉันนะ เอ็ม ซี แท้งฉันเถื่อนเกินไปไล่คิวชาวบ้านแต่ป้อมตัวเองนี่จัดการหน่อยเถอะนั่นไงพูดปุ๊บตุยปั๊บหนูเป็นป่าที่ดีต้องเอา Dark Slayer ให้เพื่อนๆใครก็ได้มาช่วยหน่อยละกันถึงจะโซโล่ได้สบายก็เถอะ แต่ได้คนมาช่วยก็ดีขอบคุณเปน่าที่ช่วยยืนให้กำลังใจนี่แน่นี่แน่นี่แน่เราจะได้ทำ combo ในฝันที่ว่าเข้าเป็นนัวแล้วก็เฮเลนเปน่าคอยฮิวได้ไหมนะเอายอนจ๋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 าอย่างนี้โอ้โหโคตร perfect สอนอนาคตจากลาวิวบอกเลยว่าเต็มหัวมีเฮเลนช่วยฮิวอยู่ที่คิดว่าซาได้เข้าไปบวกยอนแล้วก็ตีตีตีอืมหยวนพยายามจะช่วยยอนแล้วแต่ช่วยไม่ไหวแล้วก็โดน เอ็ม ซี แทงงัดหน้าไป แล้วหยวนจะรอดหรือไม่ยังรอดอยู่เออฉันก็เห็นคนเล่นซื้อชา offlane กด ulti แล้วก็ไถบ้านอยู่นะแต่โอ้ไม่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 ถอยอืมฝั่งนู้นก็เริ่มแรงแล้วขอฮิวหน่อยครับนี่เนี่ยเราต้องไม่วิ่งหนีฮิวเขาไม่งั้นเขาจะงอน แล้วลาวิวกับนาตาย่าฉันเป็นยังไงนาตาย่ารอดหรือไม่แม่นางกระจกชแวบชวิบมา อ้าวมาชวิบอยู่ตรงนี้กด ulti สู้เลยจ้ะเฮเลนก็ฮิวสู้ตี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 ธรรมดา ซาต้าจ๋าชาร์จไม่รู้ว่าโดนไหม เอา Dark Slayer กันเถอะเพื่อนๆอ่ะเฮือ Dark ตีแรงขึ้นกด ulti ไล่ตีแม่งไปเลยนี่แน่ ยังไงฉันก็ฮิวเลือดได้เยอะอยู่แล้วตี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 ว่าแต่ใครไปทำอะไรตรงนู้นมานั่น แล้วลาวิวสอนอนาคตโป้งเด่งเข้าให้ แจ๋วว่ะ ตีบ้านกันเพื่อนๆ ฉันปล่อย Dark Slayer เลนบน เราน่าจะเอาป้อมแตกสามทางได้ ชาร์จ เหมือนซาต้าจะมีตัดเลือดแล้ว สอนอนาคตโดนซาต้าเต็มๆ แต่ว่า เฮ้ยอะทุกอย่างมั่วไปมาก ตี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  แล้วโอ้ทำไมเป็นลาวิวเราที่ร่วง อืม เอายังไงดี เอ็ม ซี แท้งดันบ้านอยู่เลนล่าง แล้วเราต้องทำตัวน่ากิน เอาหยวน มากันเยอะขนาดนี้ สวยใสไร้สิวสุดปลายระยะพอดี หยวนจ๋า ขอสักทีเถอะ อืม ฉันไปอะไรกับหยวนมากนะ รู้สึกว่าไล่กับหยวนแต่เฮ้ยยอดแม่งฟรี แต่นาตายาเก็บแม่นางกระจก แต่ว่า เอ็ม ซี แท้งเราล่วง นาตายาเฮเลนยังฮิวอยู่ แต่นาตายาก็ฉีดกลับ อธิบายไม่ถูกเราเป็นว่า ตายหากันหมดนาตายาคนเดียว ถ้านาตายาตุยด้วยที่จะหามาก แต่เราน่าจะได้สามทาง นาตายากับมังกรสองตัวคิดว่าจะจบได้ไหม กับอีกไม่กี่วินาทีที่ซาต้าจะเกิด อืม ตี ตี สู้ๆเขามังกรถุย ถุย ถุย ซาต้าเกิดยังไม่นะซาต้ากำลังจะเกิด นิดนึง นิดนึง กระปิดกระปอย กระปิดกระปอย ไม่นะมังกรเง่าไม่น่าจบได้แฮะ เปิด ulti ไล่ สวัสดีจ้ะ ซือชาจ๋า ฉันเนี่ยแหละคือตัวจริง รู้ไว้ซะ มันต้องเอาไปเล่นป่าเว้ย แล้วนั่นสอนอนาคตโดนใครไหมแต่รู้สึกว่ามันลึกไป โอ้ย เจ็บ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  เก้าหนึ่งเก้าก็สองสิบแปด โอ้โห สกอร์สวย เปิด ulti เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็เข้าไปชาร์จโบะ รู้สึกชาร์จไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าก็ตุยไปแล้ว ตีปกติ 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 หยวนจ๋ามอบพี่เถอะ อืม ได้เวลาเกาบ้าน เกาบ้าน เกาบ้าน ว่าแต่ไอ้เกาะนี้ทำอะไรได้ ไม่รู้สินะ แล้วก็เป็น victory แบบ take เดียวผ่านไม่น่าเชื่อ โอ้โห เป็นไปได้ยังไง ปกติตัวใหม่มาฉันต้องเล่น สี่ห้า เกมก่อนจะได้ออกมาดี อืม ฉันยังคงยืนยันคำเดิมว่าน้องหน้าเหมือนคาเฟนี่ ทำหน้าเหมือนหนูอมข้าว ได้เหรียญกันเกือบหมดเลยแฮะ และนี่ก็เป็นการเล่นฮีโร่ใหม่อย่างซือชาที่น้องมี skill คล้ายกับซีเรเทีย แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซือชาจะมีลูกเล่นที่หลากหลายกว่าส่วนซีเนเทียอาจจะได้เรื่องการเอาตัวรอดในการที่จะหายตัวได้ แต่ถ้าให้โดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกว่าซือชาเล่นมันมาก ไม่รู้สินะ ถึงจะกดมั่วๆไปบางที แต่ก็รู้สึกว่าผลลัพธ์มันค่อนข้างจะดี <laughs> แถมอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจซือชาคือไม่ต้องไปเก็บโทเค็นให้เสียเวลา สามารถใช้เหรียญซื้อได้เลย นอกจากนี้เพลงเปิดซือชาก็มันมาก ตอนนี้ทาง เอช โอ เค จะมีกิจกรรมแลกโทเค็นที่จะไปแลก skin ครบรอบได้ skin ครบรอบที่เคยผ่านมาแล้วสามารถจะมาแลกตรงนี้ได้ ยังไม่รู้ว่า skin ครบรอบ สิบ ปีจะเป็นของใครนะ ก็มารอดูแล้วกันนะ หวังว่าจะเป็นตัวที่เล่นง่ายๆ เอาล่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นใจกันด้วยนะ คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับซือชาก็สามารถบอกมาในช่องคอมเมนต์ได้นะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
世上无人成功之事，我痴刹偏要试试。